นอนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับนี่เลยค่ะ คุณธนพงษ์หมอยานะคะ หรือว่าอาจารย์โจนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะอาจารย์วันนี้ค่ะอาจารย์นะคะ
สวัสดีครับคุณเบลครับ
ก็คืออยู่ในตำแหน่งผู้ฝึกสอนฝ่ายขายนะคะ อาจารย์จะมาแนะนำนะคะ รถยนต์รุ่นนะคะ Toyota a t i v และก็ Yaris ค่ะ ให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะคะ ว่ามันมีดียังไงบ้าง จะเริ่มจากคันไหนดีคะอาจารย์คะ
อ่า ได้เลยอ่าดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับอ่า
อ่าโอเคค่ะ ไปเลย
อ่าสำหรับอ่ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็น เอ ที นะครับ เอ ที หนึ่งจุดสอง นะครับ Sport นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับกำลังเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับ
อืม
เหมาะกับ ใช้ในเมืองนอกเมืองนะครับหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับได้รับความนิยมมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า จุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับมาที่ไฟหน้าเลยครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็น multi-reflector แอล อี ดี นะครับ
ค่ะ
ให้ความสว่างสูงคมชัดทั้งกลางวันกลางคืนนะครับมีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับตัวใหม่เนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์นะครับกรอบไฟตัดหมอกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นสปอร์ตขึ้นนะครับ กระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่นะครับทรงเป็นแนวนอนเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้ดีนะครับกำลังเครื่องเนี่ยหายห่วงเลยนะครับแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันสูงสุดด้วยนะครับเนื่องจากเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นควบคุมจังหวะการเปิดปิดวาล์วด้วยไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
พวงมาลัยควบคุมง่ายนะครับช้าเบานะครับแล้วก็เร็วเนี่ยมีความมั่นคงสูงนะครับด้านข้างนะครับมาดูเลยครับ
อือหือ มาดูใกล้ๆได้เลยค่ะโอ้โห
มาพร้อมกับล้อเลยครับเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นล้อแม็ก
อ่าล้อแม็กสีทูโทนตัดเงาเลยครับผม
ค่ะ
นะครับโครงสร้างรถเนี่ยมีความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับปกป้องผู้โดยสารรอบคันเลยนะครับรอบด้านเลยนะครับ
ค่ะ
โครงสร้าง จี โอ เอ นะครับ นะครับดีไซน์ด้านข้างตัวนี้นะครับจะเป็นกระจกอ่าฝาครอบกระจกนะครับสีดำเงานะครับพร้อมไฟเลี้ยวปรับแล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้าใช้งานง่ายนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นรุ่นไหนคะ
การเข้าออก
รุ่นท็อปไหม
ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะครับเป็นรุ่นรองนะครับ
โอเค อ๋อรุ่นรองค่ะ
ก็ราคา จับจองได้นะครับไม่แพงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่
โอ้
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับโปรโมชั่นรับรองหลังจากนี้เดี๋ยวแจ้งให้ทราบมีเพียบเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ เราไปดูข้างในกันบ้างนะคะ
ข้างในเลยนะครับนี่ครับ
โอ้โห ดูภายในค่ะ
ประตูเปิดกว้างนะครับเข้าออกง่ายนะครับอ่ะลองเครื่องลองนะครับ
อ่ะขออนุญาตลองนะคะ
ครับปึ๊บเนี่ยครับ เหมาะมากเลยนะครับนี่เลยนะครับนี่นางแบบเรา <laughs> ใช้ได้
นี่ค่ะ
โอเคนะครับ
นี่โอ้โห ดูของช่องเก็บของ ช่องเก็บของนะคะสามารถเก็บของได้เยอะ
เก็บของนะครับนอกจากนี้นะครับระบบความปลอดภัยก็มาเต็มนะครับแอร์แบ็กจำนวนเจ็ดตำแหน่งเลยนะครับครบทุกที่นั่งเลยครับแอร์แบ็กมาไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้าง
เดี๋ยว อาจารย์รถเล็กๆแบบนี้ให้แอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งเลยเหรอคะ
ฮะ ครับ เจ็ดเลยครับขอบอกเลยนะครับไม่มีต่ำกว่านี้แล้วครับ
โอ้โห ดีมาก
ความปลอดภัยสูงสุดเทียบเท่ากับรถระดับหรูระดับพรีเมียมเลยนะครับ
อืม ค่ะ
นะฮะถึงไม่ใช่ตัวท็อปนะครับตัวนี้กลางๆเนี่ยให้เครื่องปรับอากาศมาจะเป็นแบบอัตโนมัติควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำเลยนะครับตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบสอง องศานะครับหน้าจอนี่นะครับ
นี่
แบบทัชสกรีนนะครับ นะฮะ ก็บันเทิงตลอดเส้นทางนะครับ
ดูได้เลยนี่ค่ะ
นะ
หน้าจอทัชสกรีน อันนี้รองรับ Apple CarPlay ด้วยเนาะ
รองรับ Apple CarPlay นะครับ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ ไหลลื่นนะครับทุกช่วงความเร็วไม่มีสะดุดเลยครับ
นี่ค่ะ
พร้อมที่วางแก้วแล้วครับ แล้วก็ไฟสองแก้วนะครับ เบรกมือใช้งานง่าย นะครับอ่าเบาะนี่นะครับ เบาะก็จะเป็นแบบ หน้าหนังผสมนะครับ
ดีมากเลยอ่ะ เป็นหนังเพราะว่าของหนูอ่ะ
อ่าเดินได้
ออกไปมันยังเป็นผ้าอยู่เลยค่ะอาจารย์
นะถึงเวลาเปลี่ยนนะฮะ <laughs> นะครับ
ค่ะ
มาดูด้านท้ายรถนะครับ นี่เลยนะครับ ก็กว้างเช่นเดียวกันนะครับ นั่งสบายนะครับ เข็มขัดนิรภัยนี่มีครบทุกตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็นแบบ สามจุดนะครับใช้สามตำแหน่งเลยนะครับ พื้นห้องโดยสารนี่ใช้งานง่ายนะครับ จะสังเกตได้ว่าพื้นนี่เรียบเลยนะครับ วางของได้ นะครับ เรียบนะครับ วางเท้านี่ไม่มีสะดุดไม่ว่าจะนั่งริมหรือนั่งกลางนะครับผม นะฮะ โอเค อ่า
อยากดูข้างหลังบ้างจังกล้องไปถึงข้างหลังไหม
โอเค ด้านท้ายรถนะครับอ่าด้านท้ายรถ
อยากรู้ว่าข้างหลังมันกว้างขนาดไหนนะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเอาของเก็บไว้ใน
เดี๋ยวลองเปิดดู จุกจิกจุกจิกเยอะใช่ไหม
ใช่ อย่างของหนูเนี่ยรองเท้าทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ย ใหญ่มาก
โอ้ยมองสุดลูกหูลูกตาเลยครับเยอะกว้างมากนะครับ
ใหญ่มากค่ะ อันนี้คือหนูเข้าไปนอนได้เลยนะ
เข้าไปนอนได้เลยนะครับเหมือนหลุมดำเลยกว้างมากเลยไม่มีที่สิ้นสุดเลย
ได้เลย ใช่
<laughs> จริงๆนะครับ
<laughs> ใหญ่มากจริงๆ
มือเอื้อมยังไม่ถึงเลยครับมือเอื้อมยังไม่ถึงเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงสำหรับ จะมีสัมภาระขนาดยาวเช่นขาตั้งกล้องคันเบ็ดตกปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถวางขวางได้นะครับ
ได้หมด ถ้ามีจักรยานพับๆก็สามารถยัดเข้าไปได้อยู่นะ
พับได้เลยนะครับทีวีห้าสิบนิ้วนี่ใส่เข้าไปได้สบายมากนะครับ
อันนี้เหมือนตัวแฮชแบ็กเลยเพราะว่าหนูขับแฮชแบ็กอยู่ แต่คือเปิดออกมานี่คือเป็นน้องๆแฮชแบ็กคือใหญ่เหมือนกันเลย
อืม คือตรงนี้มันจะเป็นจุดเด่นของตัวสี่ประตูต่างอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถเก็บแยกสัมภาระได้ได้ออกจากห้องโดยสารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบ ปะทงปะทูทุลงทุเรียนอยู่ในนี้ครับกลิ่นไม่เข้าห้องโดยสาร
อยู่ในนี้ไม่เข้าด้วยเออ
มันจะไม่เหมือนกับตัวนู้นไงแต่แต่ตัวนู้นก็ดีอย่างหนึ่งพับเบาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ว่าสำหรับตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับ
นี่
ยางรั่วยางแบนเนี่ยครับเราไม่ต้องห่วงนะครับมีตัวน้ำยาอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะครับยี่ยางแบนไม่ต้องใช้แม่แรงอีกต่อไปนะครับตัวนี้เสียบปลั๊กจุ๊บปึ๊บยี่สิบนาทียางเต็มนะครับออกจากจุดเกิดเหตุได้ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็น
มีอุปกรณ์ให้ ค่ะ
ผู้หญิงง่ายๆเนี่ยจะตำแหน่งแม่แรงใช้ไม่เป็นเลยนะครับตอนนี้ยี่สิบนาทีนะครับเติมล้อนะครับน้ำยาอุดรอยรั่วปะยางไปได้ต่อนะครับ
เยี่ยมมาก
ความปลอดภัยด้านท้ายนี่ก็มาเต็มเช่นเดียวกันนะครับนอกจากจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับชัดเจนแล้วเนี่ยมีไล่ฝ้าหลังนะครับ ตกแต่งด้วยสปอยเลอร์แบบแนบนะครับนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือจะมีกล้องมองหลังให้นะครับตรงนี้
อือหือ
มาพร้อมกับตัวรถไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะครับ
ถือว่าให้เยอะมากเลยนะ
เยอะเลยนะครับอ่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีสเกิร์ตหลัง
เออ ดี หนูกำลังมองอยู่เลยว่า
อ่า
เฮ้ย แถมสเกิร์ตให้ด้วยสวย
มาเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ
อัน ก็คือแต่งครบเลย
แต่งครบเลยเบ็ดเสร็จเลยนะครับมาปุ๊บก็ได้อย่างนี้เลยครับติดฟิล์มนี่ออกรถออกรถได้เลย
แล้วก็ที่สำคัญจะบอกว่า
ครับ
เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ติดติดฟิล์มธรรมดาให้ด้วยนะ
ติดฟิล์มอะไรฮะ
เซรามิกจ้านะคะ เขาแถมฟิล์มเซรามิกให้ไปด้วยมันดีค่ะ
มันดียังไง
เพราะว่าฟิล์มเซรามิกเนี่ยจะช่วยกันความร้อนได้ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยส่วนใหญ่คนจะแบบว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยบางทีเนี่ยถ้าเกิดติดแบบมืดเกินไป
อืม
มันก็จะทำให้มองเห็นข้างนอกไม่ชัด
อืม
แต่ว่าจะบอกว่าตัวเนี้ยค่ะ เขาดีมาก สามารถคือคนข้างในออกมองออกไปข้างนอกเนี่ยเห็นชัดเลย
อืม
แต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็คือเราก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนะจ๊ะได้เลย
มีความเป็นส่วนตัวอืม กันความร้อนได้ดี
ใช่ค่ะอ่ะ
โอเค
ไปดูต่อค่ะอาจารย์
ไปที่ตัว แฮชแบ็กห้าประตูครับผม
สวยมากเลยนะคะ ตัวใหม่นะคะชอบล้อล้อเด่นมากมองออกมาก็คือเห็นเลย
อ่า ตัวนี้ด้านหน้านะครับดีไซน์ก็จะ มีความเป็นสปอร์ตนะครับจะอยู่ที่กระจังหน้านะครับข้อแตกต่างตรงนี้จะมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นเนื่องจากกระจังหน้าเนี่ยออกแบบให้เป็นลักษณะของรังผึ้ง
อืม
นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่นมีความเป็นสปอร์ตนะครับมีความคล่องตัวนะครับ ไฟหน้านะครับเช่นเดียวกันนะครับจะเป็น แอล อี ดี นะครับมีไฟ daylight นะครับแล้วก็กรอบไฟตัดหมอกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้ก็มีการปรับโฉมให้ดู ดูทันสมัยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับนะฮะนะครับกันชนหน้านะครับจะเป็นออกแบบลักษณะเป็นเหมือนกับสเกิร์ตนะครับมาพร้อมกับตัวรถด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาทางด้าน
ค่ะ
นี้นะครับอ่าล้อแม็กนะครับ two-tone ปัดเงานะครับโครงสร้าง จี โอ เอ เช่นเดิมนะครับ นะปกป้องรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างก็จะมีคานเหล็กกันกระแทกด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับมีความปลอดภัยสูงนะครับฝาครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยวนะครับสามารถปรับแล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นการจอดในที่แคบนะครับหรือว่าจอดข้างทางนะครับก็จะปลอดภัยจากรถที่ขับผ่านไปผ่านมานะครับ
ค่ะ
อ่า
หรือเวลาที่เราไปจอดตามห้างเนาะมันก็จะมีช่องแบบว่าช่องแคบๆ ถ้าเราแบบเปิดกระจกไว้อย่างเงี้ย บางทีเขาก็เดินมาชนมาเฉี่ยวกระจกเราเป็นรอยได้เนาะเราก็สามารถพับเก็บได้
อ่ากินหมูกระทะตัวอ้วนขึ้นเราก็สามารถแบบ
อ่า
ผ่านไปได้นะ นะครับ
<laughs> ได้เลยค่ะอ่ะ
อ่ะ มือเปิดนะครับแบบใช้ปุ๊บ
ดูข้างใน
เปิดมากว้างอีกเช่นเดียวกันครับดีไซน์นะครับ
ว้าว กว้างมาก
อ่า เป็นเบาะนะครับหนังนะครับตัวนี้ได้เบาะหนังมาแล้วด้วยนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นหนังแบบหนังเต็มเลยไม่ได้ผสมผ้า
เยี่ยมเต็มเลยใช่ครับ นะครับเดินได้นะครับเนี่ยมีสีสันนะครับเนี่ยจะเห็นว่าจะมีความแตกต่างกันนะครับสปอร์ตขึ้น
เออมันมีลูกลูกเล่นเนาะ มีกิมมิกมีเป็นได้แบบเล่นได้สีฟ้า
ใช่นะครับนี่วัสดุให้มาอย่างดีนะครับเกรดพรีเมียมนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นวัสดุแบบหุ้มหนังนะครับหนังนิ่มๆเลยนะครับหนังนิ่มๆเลย
อืมเห็นแล้วอยากจะเปลี่ยนรถเลยค่ะ เพราะว่าของหนูเนี่ยตอนนี้เละไปหมดแล้วค่ะ
มี อ่าครับมือที่พักมือด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็น piano black นะครับจะเป็นสีแบบเกล็ดสะท้อนแสงนะครับเพิ่มความหรูหราแม้กระทั่งมือเปิดต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็น้สีเมทัลลิกนะครับ
เป็นเงาเงา โอ ย
Central lock ให้เลยนะครับแล้วก็แอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งนะครับช่วงล่างก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกระบบควบคุมการทรงตัวมาเต็มครับผม
อืมจัดเต็มไปเลย
จัดเต็มนะอ้าวแล้วถ้าเป็นตัวท็อปนะครับโอ้โหมียิ่งกว่านี้อีกนะครับ
อ่าค่ะ
ในขณะที่แบบบางทีเราขับไปไกลๆเมื่อยล้าเนี่ยครับเวลาเราออกนอกเลนโดยที่เราไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าหลับในรถเขาจะเตือนนะ
อ่าค่ะ เตือนให้ด้วย
เตือนว่าตีดตีดตีดออกนอกเลนแล้วนะอย่าขับดีๆอ่าขับดีๆตัวท็อปเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีชุด
อ่าอันนี้จะอยู่ในรุ่นของตัวท็อปใช่ไหมคะ โอ้ยตัวท็อปนี่ราคาประมาณเท่าไหร่
ราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่เป็นเจ้าของเนี่ยไม่ต้องดาวเยอะครับ
เฮ้ย
ดาวศูนย์นะครับดาวศูนย์นะครับได้เลยนะครับรายละเอียดก็
โอ้โหเลิศมากค่ะ
ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสอบถามน้องๆเซลล์นะครับคอยให้ คำแนะนำปรึกษาอยู่แล้วนะครับผมอ่าครับ
ค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้าง
ก็ยังนั่งสบายเหมือนเดิมครับด้านท้ายรถตรงนี้นะครับ
นี่ สวยอะชอบชอบเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ
เบาะหนังนะเบาะหนังเบาะหนังเลยนะครับ มันพับได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะพับได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะครับว่าข้อแตกต่างตัวเอทีฟกับยาริสเนี่ยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวเบาะทั้งสองข้างเนี่ยก็คือจะมีที่เก็บของ
มีอะไรเอ่ย อ๋อเป็นกระเป๋านะครับ
นี่ตรงนี้เพราะว่าจริงๆอะหนูมีความแบบว่า อ่ากดอยู่นิดๆเพราะว่าหนูออกไปก่อนหน้านี้แล้วรถหนูเนี่ยมันจะมีแค่ที่เก็บของเนี่ยแค่ข้างแค่แบบว่าคนนั่งเฉยๆแต่คนตรงนู้นไม่มี
อ่า เราก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ
ใช่มันดีมากเสียดายมากนะคะอยากจะขายตัวนู้นแล้วก็มาซื้อตัวนี้เลยเนี่ยค่ะ
น้ำมันนะครับ
ค่ะ
เติมประหยัดได้นะครับ อี ยี่สิบ เลยนะครับ
อืม
อี ยี่สิบ นะครับความจุสูงสุดเลยนะครับตัวนี้สี่สิบสองลิตรนะครับไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยๆนะครับเติมน้ำมันเท่าเดิมนะครับเราสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตร
อือหือ
นะครับถ้าคำนวณดูแล้วเนี่ยสี่สิบกว่าลิตรนี่ ห้าหกร้อยโลไปได้สบายนะ
ชิวๆเลยไม่ต้องเติมเยอะ
เชียงมงเชียงใหม่นะ
โอ้โหเลิศอ่ะอ่ะเรามาดู ดูตรงท้าย
ดีไซน์ท้ายรถนะครับก็จะเป็นแบบท้ายตัดนะครับตัวนี้ก็ จะเห็นรูปทรงความเป็นสปอร์ตนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับนี่เลยครับสปอยเลอร์นะครับตัวรถเนี่ยให้มาทุกคันเลยนะครับตัวนี้
ให้ไปเลย
ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ Entry นะครับ
เป็นตัวเริ่มมาค่ะ
เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับให้สปอยเลอร์ไม่ไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับเรื่องความปลอดภัยเวลาเราเบรกเนี่ยครับเวลาอย่างช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับบางทีออกต่างจังหวัดมามีหมอกนะครับ ลงจัดเนี่ย ไฟตัวนี้จะทำให้คนที่ขับตามมาเนี่ยเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ก็คือทะลุบอกไปเลย
ทะลุหมอกเลยนะครับความปลอดภัยนะครับ
อืมไม่ต้องกลัว ค่ะ
มีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้นะครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นรถที่ท้ายตัดนะครับแล้วก็ไล่ฝ้าหลังนะครับ
อืม เป็นแฮนด์แบ็กเนาะ ค่ะ
สวิตช์ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟฟ้านะครับ จะเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะ มันจะไม่ใช่กลไกเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ไฟฟ้าหมดแล้วนะครับออกแรงเบาแรงมากนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ
เป็นไฟฟ้าหมด ค่ะ
ไม่ต้องใช้เซ็นเซอร์อีกต่อไปนะครับเพราะเราไม่ต้องฟังเสียงแล้วครับเราจะใช้สายตามองที่กล้องประกอบกับกระจกมองข้างเพิ่มความปลอดภัยกับสิ่งกีดขวางด้านหลังนะครับ โอเคคราวนี้มาดูด้านในกันบ้างปึ๊บ
อืม
จะมีโช้คนะครับเบาแรงมากเลยครับปล่อยปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับตรงนี้จะช่วยผ่อนแรงนะครับ ทั้งเปิดและปิดนะครับเบามือนะครับ อ่าก็จะ กว้างใกล้เคียงกันนะครับแต่เราสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ด้วยการพับเบาะนะครับ
ก็คือพับเบาะก็คือขนอะไรก็ได้เลยย้ายบงย้ายบ้านได้หมด
ย้ายบ้านได้เลยนะครับอ่านี่
ใช่ ตอนนี้ก็สามารถถอดออกได้เนาะ
พับแบบหกสิบสี่สิบนะครับได้ทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตพับฝั่งนี้ดูนะครับ
โอ้โหพอพับออกมาคือตอนแรกตอนที่ยังไม่พับแบบดูแบบไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเนาะแต่พอพับแล้วอือหือ
โอ้สี่ห้าร้อยลิตรนี่สบายมากได้ความจุตรงนี้นะครับนะฮะ
ขนของได้เยอะขึ้นนะคะ
สบายมากเลยแต่ตัวนี้ จริงๆแล้วเอาไว้บังสายตาปิดกั้นแสงแดดนะครับบังสายตาเวลาเรามีของมีของอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นะครับ ก็สามารถถอดได้ปรับการใช้งานได้นะครับนอกจากนี้นะครับเห็นไหมครับตะขอตรงนี้
ค่ะ
รับน้ำหนักได้
เอาไว้ทำอะไร
แขวนถุงโอเลี้ยงแขวนถุงแกง <laughs> อ่า
เอ้ย เออค่ะบางที แบบว่าซื้อเป๊ปซี่มาแบบเป็นเป็นถุงเนาะแล้วก็มาแขวนไว้ตรงนี้ได้
ได้ อ่าใช่ไม่เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเทในที่วางแก้วอีกต่อไป
เออ
<laughs> ที่เราสามารถห้อยตรงนี้ได้นะ
<laughs> เอามาห้อยได้ค่ะ
ครับก็มีสี่ตำแหน่งให้นะครับฝั่งละสองข้างก็นับน้ำหนักได้จุดละสองกิโลนะครับ
ค่ะ
ก็จุกจุกจิกจิกนะครับเหมาะสำหรับ ท่านน้องน้องผู้หญิงนะครับที่จะชอบความคล่องตัวนะครับซื้อเป็นรถคันแรกนะครับ
อืม
หรือว่าจะซื้อเป็นรถเพิ่มเติมนะครับไว้เที่ยวกับครอบครัวนะครับก็
ค่ะ
เหมาะนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานในเมืองนี่ก็อัตราการประหยัดน้ำมันก็โอเคมากเลยนะครับ
ใช่จริงๆมันตอบโจทย์กับคนอยู่ในเมืองมาก
นอกจากนี้นะครับ
ค่ะ
อ cเซสซอรี่ที่มากับตัวรถเลยนะครับอันนี้จะเป็นของแท้ให้เลยนะครับจะเป็นผ้ายางแบบเข้ารูปนะครับ นะฮะมีความปลอดภัยนะครับก็คือไม่มีไม่มีไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับของพลาสติกนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ความไวไฟเนี่ยต่ำนะครับ ก็คือจุดติดไฟยากนะครับมีความปลอดภัยเวลาใช้ ในห้องโดยสารนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกมาให้ นะครับ
อ่าก็คือจะไม่แบบนั่งแล้วแบบเคลื่อนหลุดเนาะเวลาเราเหยียบไปเหยียบมา
อ่า ไม่ต้องไปแบบต้องไป เท้าเนี่ยไป อาจจะขัดกับคันเร่งได้อันนี้ตรงนี้จะล็อกไว้ไม่ให้พรมเนี่ยเคลื่อนที่นะครับแล้วก็จะเข้ารูปเลยนะครับ
ค่ะ พอดีเป๊ะ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งมันจะไม่เป็นขนนะตัวเนี้ย
อ๋อ
เพราะอะไรครับเป็นขนปุ๊บฝุ่นครับทีนี้ฝุ่นก็จะตามมานะครับแต่ตัวนี้ไร้ปัญหาครับ
ค่ะ
มีทั้งให้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยครับ
สบายสบายแถมนี่นะคะโลโก้แบบตัดด้วยสีแดงเนาะมันดูแบบ
ปูให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ รับประกันเลยครับกับตัวรถเนี่ยสามปีแสนโลเลยนะครับ
เท่ๆค่ะ
อ่าเช่นเดียวกันครับตัวนี้ก็จะมีแบบเขาเรียก ปุ๊บ
อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ยามยามฉุกเฉิน
ปะยางฉุกเฉินนะครับ อ่าแต่เมื่อกี้ยังไม่เห็นชัดๆนะตัวนี้เห็นชัดๆแล้ว นะครับก็จะทำให้ คุณผู้หญิงนะครับเวลาใช้รถเนี่ยเกิดยางรั่วยางแตกยางแบนนะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปเสียบนะครับสายไฟที่ช่องหน้ารถนะครับ
ค่ะ
เสียบตรงนี้ไปปุ๊บหมุนล็อกปุ๊บจะมีสายยางตรงนี้
แล้วก็เอา
ไปเสียบที่จุ๊บล้อเติมลม
ที่ ที่จุก อ๋อ
อ่าแล้วก็นั่งสวยๆรอสิบห้านาที
มันทำแบบนี้ สบายเลยไม่ต้องโทรตาม
เสร็จแล้วเราไปต่อได้เลย
บางคนแบบไม่มีฟงไม่มีแฟนไม่ต้องโทรตามผู้ชายมาจากไหนเลย
นะครับ
ก็คือทำเองได้ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงยุคนี้นะคะ
ใช่
แกร่งค่ะเราสามารถเติมลมยางได้เองแล้ว
นะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่รั่วไม่เป็นไรตัวนี้เก็บได้นานหกปีหกปีเลยนะครับ
ค่ะ ดีมาก
อ่า นอกจากนี้ก็ ดาวน์โหลดแอป T-Connect มาใช้ได้นะครับจะมีผู้ช่วยส่วนตัวได้นะครับ
อ๋อก็คือเขาก็จะมีคอยแบบว่าให้ให้คำบริการให้ให้แบบว่าให้คำแนะนำเนาะ
มีแอปอีก อ่า ใช่นะครับโอเค
โอเค นี่หนูสะดุดตรงสเกิร์ตด้านหลัง
เป็นไงอ๋อมีสเกิร์ตอีกแล้วมีสเกิร์ตใช่
สเกิร์ตคือแบบมันดูสปอร์ต มันดูแบบเหมือนชุดแต่งให้แบบ
เป็นไง
เท
มีตัดดำด้วยนะครับ
่
ถึงเวลาเราเราจอดที่มืดๆหรือจอดหน้าบ้านจอดในซอยตรงนี้ตรงนี้ก็จะสะท้อนแสงนะเวลามีไฟรถ
ๆอืมค่ะ
ไอ้คันอื่นส่องมาเนี่ยก็จะเห็นรถเราอ๋อเดี๋ยวหลบเลี่ยงได้ง่ายนะครับ ไฟท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับมี light guiding เนี่ยจะเป็นเส้นนวลๆอ่ะ เหมือนรถสปอร์ตรถหรูอ่ะมันก็จะมีเส้นนวลๆบอกนะครับ
อืมค่ะ
ก็ แอล อี ดี ก็สว่างนะครับเห็นชัดได้ในระยะไกล
แล้วก็อันนี้มีระบบแบบล็อกเด็กด้วยเนาะ
มาฝั่งนี้ดู อ่ะ
ล็อกแบบว่า
น้องไปฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่จะมาฝั่งนี้
โอเค ชวบดูจากด้านหน้าก่อนนะจ๊ะ พวงมาลัย
อ่ะพวงมาลัยเนี่ยครับ พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
อ่ะ ขออนุญาตนะคะชวบ
จับพวงมาลัยแล้วรู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึกแบบถนัดมือค่ะ
กระชับมือครับตรงนี้นะครับมันจะไม่แบบเป็นกลมๆทัทีเดียวนะครับตรงนี้ก็จะมี
กระชับมือมากใช่ คืออันเนี้ยคือถ้าถ้าเราจับตรงเนี้ยมันก็จะดูแบบยังแบบดูหลุมหลวมมันดูไม่ไม่กระชับเท่าไหร่แต่ถ้าอันนี้โอ
มี mark พวงมาลัยไว้ มันปรับได้ด้วยนะปรับตาม
โอเค อ๋อปรับตามที่แบบว่า
สูงต่ำตามสรีระเรานะครับ
อ๋อได้ ปรับยังไงคะอาจารย์
ปรับก็จะมีแบบตัวล็อกด้านล่างนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
อ่ะโอเค
อ่าลองขึ้นดูเอาขึ้นเอาขึ้นเอาลงได้นะ
นี่เหรอ
นี่เอาลงใช่ไหมเอาขึ้น อ่าเราได้อยากได้แบบไหนเราล็อกไว้เลย
อ๋อ คือแบบเอาเอาที่เราถนัดมือเลยเนาะเพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยเราก็ต้องเอาที่แบบเราสะดวกที่สุดเนาะมันจะได้แบบปลอดภัย
ใช่ เอาที่เราถนัดนะครับ ตัว เหมาะกับตัวเราอ่า
เอออันนี้กำลังดีเลยค่ะ
ใช่ไหม
ดีมากค่ะแล้วนอกจากนี้
อ่า เบาะเบาะก็จะเป็นแบบอกกระชับนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ปรับ
นั่งไม่ไม่
สูงต่ำได้
เนี่ยพอพอพอเราเข้าไปนั่งแล้วอะรู้สึกว่ามันไม่ไม่แบบไม่ยืดลงไปอะคือมันไม่เมื่อยเออมันไม่ยวบลงไปมันไม่เมื่อยมันไม่เมื่อยอะนั่งแล้วแบบโอเค
ใช่ไหมไม่ยวบ ไม่ยวบนะ ทัศนวิสัยด้านหน้าโอเคเนาะชัดเจน
โอเคชัดเจนเห็นทุกอย่าง
เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบเรืองแสงนะครับ ตัวท็อปเนี่ยก็จะมีจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ
ค่ะ อืม
บางทีเราเราอาจจะอยากรู้ว่า วันนี้เราวิ่งไปไปติดต่อลูกค้านะครับ ไปดูงานไปเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ไอ้ทริปนี้จากจุด A ไปจุด B เนี่ยใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ เราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะ
เฮ้ย
ตัวรถเขาคำนวณมาให้เลย
ดีจังเลย
ว่าทริปเนี้ยใช้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยน้ำมันเนี่ย กี่ลิตรกี่บาทกี่กิโลลิตร
ไปกี่ลิตรแล้วอุ้ย อย่างนี้ดีเลยสำหรับแบบคนที่แบบเหมือนเป็นเซลล์ต้องออกออกนอกพื้นที่สามารถเอาเอาไปเบิกค่าค่ารถค่าน้ำมันบริษัทอันนี้คำนวณให้เสร็จสรรพเลยดีมาก
อ่า คำนวณวางแผนการเดินทางได้ ใช่นะครับครับ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็แอบเห็นตรงนี้ค่ะตรงคอนโซลตรงกลาง
ครับ
เป็นแบบมีความเป็น glitter มีความเป็นแบบกากเพชรด้วยเป็นแบบดำๆมีวิงวิง
อ่าก็จะดูหรูดูไฮขึ้นนะดูไฮมีโครเมียมนะครับ
เออดูไฮดูแบบ อ่าใช่โอเคสวยงามสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
โอเค เป็นยังไงบ้างครับจากที่ดูรถรอบคันมา
สวยมาก จะบอกว่าโอเค
เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงสเกิร์ตเลยนะ
เออค่ะมาดูสเกิร์ตอุ้ยมีสเกิร์ตข้างๆด้วย
อ้าว
ไปอีก
อันนี้ไม่ได้แต่งโชว์นะ
อันนี้คือให้ไปแบบนี้เลย
มาจากตั้งแต่การประกอบจากโรงงานมาให้เลยนะครับ มากับตัวรถเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้ได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยไหมคะ
ได้มาตั้งแต่รุ่นตัวนี้เลยครับ ตัวสปอร์ต
อ๋อ
นะครับ ตัวสปอร์ต
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ ถ้ายังแต่งไม่สะใจนะครับสำหรับคนที่ชอบความความแบบ
ความเท
ยังไม่สุด่อ่ะยังไม่สุดกว่านี้อ่ะ
อ๋อ อยากจะได้ให้มันแบบดูแบบ
อ่า จะมีตัวเขาเรียกว่าชุดแต่ง X Urban นะครับ X Urban เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เพิ่มในราคา สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ และถ้ายังไม่สุดอีกนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของหลังคา
อืม
นะครับ ถ้าชอบสีดำนะครับ สีดำเนี่ยเป็นการทำสีมาเลยนะครับนะครับสีทำสีแบบเรียวๆมาเลยจากโรงงานเลย
ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นเป็นสีตัดกับข้างบนไป
ใช่ ก็จะเป็นอย่างเช่นสีขาวนะครับ
ค่ะ
หลังคาดำอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ก็เพิ่มเพียง ห้าพัน บาทนะครับ ไม่ได้มากเลยสำหรับการทำสีที่มีการรับประกันมาจากโรงงานนะครับสำหรับตัวรถก็จะรับประกัน
ค่ะ
สาม ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสน โลนะครับ การเช็คระยะเนี่ยก็จะให้ฟรีถึง หกหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับ
โอ้โห
นะเราก็จะมีโชว์รูม
เยี่ยมมาก
Toyota พี เอส Enterprise เรานะครับ ก็จะมีบริการครบวงจรเลยนะครับ นอกจากฝ่ายขายนะครับ มีรถให้โชว์หลากหลายรุ่นแล้วเนี่ยก็ยังมีศูนย์บริการนะครับ
ค่ะ
อ่าคอยมี call center คอยนัดเช็คระยะนะครับ แล้วก็มีส่วนลดให้เมื่อท่านลูกค้าเนี่ยนัดหมายล่วงหน้านะครับนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังรับประกันเคลมนะครับ ใน อของเรื่องของอู่สีนะครับใครมีปัญหาเรื่องการใช้รถนะครับก็ทำให้มันเป็นรถที่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับทำสีอู่สีซ่อมสีด้วยตัวถังนะครับ
อืม
โอเคนะครับตอนนี้ก็ ก็ฝากสองรุ่นนี้ไว้นะครับ
ค่ะ
ไว้เพื่อพิจารณาด้วยนะครับ
ไหน ใช่
สำหรับอยากมาเห็นรถจริงนะครับมีรถให้ทดลองขับนะครับมีรถให้ทดลองขับนะครับแล้วก็มาดูมาสัมผัสมารับแคมเปญเงื่อนไขดีๆกันได้ครับผม
ค่ะยังไงวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยให้อาจารย์ไปไปพักผ่อนดื่มน้ำกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกับอาจารย์ได้ใหม่ในช่วงต่อไปนะคะขอบคุณอาจารย์ก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ